เขาเลี้ยงอ่ะต้องตักขึ้นมาขายโละหมดเลยปลามันลอยไง
ตอนนี้เหลือแต่กระชังแล้วนะ
น้ำที่ปล่อยมาเนี่ย นะเป็น
น้ำเน่าเสีย
น้ำเน่าเสียและดำมากนะใช้อาบใช้ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะพูดง่ายๆ ทำให้ ผู้ที่เลี้ยงปลากระชังในกระชัง เสียหายเยอะปลาที่จะเริ่มขายได้จับได้ ก็จับไม่ได้ขายไม่ได้ นะเน่าตายหมดไม่เหลือเลย
เน่าตายหมดเลย
ตายในภายไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ คือน้ำมันออกซิเจนไม่มีเลยอ่ะ แล้วชาวบ้านชาวช่องที่เขาใช้น้ำในคลองเนี้ยรวมทั้งประปาภูมิภาคอ่ะที่เขาต้องเอาน้ำนี่ไป ทำน้ำประปาส่งเข้ากรุงเทพอ่ะเขาก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเกิดจากน้ำหมู่ที่8เนี่ยหมู่7หมู่8เนี่ยเขาปล่อยลงมา น้ำจะเน่ามาก ทำให้
เป็นน้ำจากลำคลองสาธารณะใช่ไหม
เป็นน้ำลำคลองสาธารณะ
แล้วปล่อยดู
ปล่อยลงลำคลองใหญ่ลำคลองระพีพัฒน์ เนี่ย
แล้วน้ำเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง
น้ำนี่ก็คือเขาเอาไปใช้ทางอบต.ก็เอาไปใช้ให้กับหมู่บ้าน ก็ทำประปาหมู่บ้าน นะทำทั้งประปาหมู่บ้านและประปาภูมิภาคก็ทำไม่ได้เลย
แล้วน้ำที่ ใช้ทุกวันเนี่ยเป็นไงคันไหม
น้ำใช้ทุกวันนี้ก็มีสีขุ่นดำน้ำเหม็น การเอาไปใช้เอาไปอาบเอาไปทำอะไรก็ช่างอ่ะมันจะมีแบบไงล่ะมันมีกลิ่น แล้วก็จะคัน เนี่ยทั้งเดือดร้อนไปทั้งกระทั่งซักเสื้อผ้าก็ซักไม่ได้ดำมากแล้วเหม็นมีกลิ่นมากเลยอ่ะ
ตลอดลำคลอง
ตลอดลำคลองเลย เป็นมาประมาณ 3-4 วันน่ะจนปัจจุบันนี่ถึงน้ำนี่จะมองว่าดีนะแต่ก็มีกลิ่นอยู่เหม็นอยู่ เนี่ยก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนจะเข้ามาช่วยได้
อยากให้ใครเข้ามาช่วย
นะ อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะผู้รับผิดชอบในลำคลองตรงเนี้ย ให้มาช่วยรับผิดชอบหน่อย นะมันก็ไม่ขอเรียกร้องอะไรมากนะขอให้ปรับสภาพน้ำน่ะให้ดีเหมือนเดิม และพยายามจะปล่อยน้ำที่เสียมาเข้ามาสู่ลำคลองนี้
เสียหายประมาณเท่าไหร่เนี่ย
โอ้เสียหายนะพูดง่ายๆนะ หลายแสนต่อเจ้าของเนี่ยก็ลงทุนอย่างน้อยน่ะ200,000 300,000น่ะ ลงทุนเป็นอย่าง แทนที่เราจะได้ขายได้นะเราก็ขายไม่ได้เลย เนี่ยอยากจะให้เราว่าใครจะรับผิดชอบเราได้เพราะก็ปล่อยมากลางคืนตื่นเช้ามาก็เห็นปลาน็อกหมดแล้ว
เราก็ไม่รู้ว่าน้ำจากที่ไหนนะที่ปล่อยมา
ที่แรกไม่รู้ว่าน้ำจากที่ไหน
ไม่รู้ คาดกันไปเลยเป็นน้ำอะไรที่ดำที่เหม็นเขียวผม
ที่แรก เราคิดว่าเป็นฝนตก แบบยังไงนะแบบ น้ำฝนกับน้ำธรรมชาติเนี่ยรวมกันพอได้ตรวจสอบวิ่งดูอะไรดูแล้วดูกลิ่นน้ำดูสีน้ำแล้วเพิ่งรู้ว่าน้ำเน่าปล่อยเข้ามาเพราะน้ำในคลองเนี่ยเริ่มจะเน่าเริ่มสีดำ เราก็ใช้อะไรไม่ได้เลยจริงๆ พวกเอาไปบริโภคเป็นทำไปอาบจะไปทำอะไรก็ช่างเนี่ยทำไม่ได้เลยแล้วตามสวนตามอะไรตามสวนตามคลองซอยๆเขาก็ไม่กล้าเอาน้ำเข้าปลาเนี่ยปลาธรรมชาติและปลาไม่ธรรมชาตินี่ตายไม่เหลือเลยอ่ะ ปลาเล็กปลาน้อยปลาอะไรพวกเนี้ยคือตายไม่เหลือเลยอ่ะ เนี่ยแล้วเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย